รถเราไปไหนวะ รถเราไปไหนวะเพื่อน
อ๋อโอเคเห็น เนี่ยเอาไปเก็บบนรถก่อนเลยเดี๋ยวรอให้เลย
ไม่ได้เอารถมาดิ
งั้นก็ตามนั้น
เดี๋ยวคุยกับนายกแป๊บ
โอเคครับ
เราทำอะไรต่อวะ
เดี๋ยวแป๊บ หาคนก่อน
จัดไป
เอาเพื่อนวันนี้
สวัสดีครับ
เจ๊ไหมเนี่ย
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ
เห็นเจ๊ไหมเจ๊อยู่ไหนอะ
เขาไม่ได้ยินวะ
ได้ยินไหม
เขาไม่ได้ยิน ถามคนนี้ได้ไหม อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยรถชนต่อหน้า <laughs> คุณตำรวจครับเขาชนครับ
เกือบโดนเหยียบเลยไหมล่ะ
นิดเดียวไอ้เหี้ยนิดเดียว
ครับผม
วิ่งเร็วจังวะ
เห็นเจ๊ไหม
เนี่ย เจ๊เจ๊อะไรครับ
เจ๊อะ
เจ๊
ไอ้
เจ๊อะไรอ่ะ
กามเทพอะ
ฮะ
กามเทพกามเทพ
อ๋อกามเทพ
เออ
อ๋อไปไปบ่อนแล้วครับ
กามเทพ อ๋อ
คาสิโนครับผม
ขอตังค์ห้าร้อยไปบ่อนได้ไหมครับ
แต่ มาไม่ทันกิจกรรมแย่เลย
โอ้โหตายแล้ว
ได้อะไรบ้างเนี่ยกิจกรรม
อ๋อโอ้คนที่ได้ที่หนึ่งนี่ได้เงินเข้าตัวทุกสิบนาทีครับจะได้เงินเข้าตัว
เออ
อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดูแป๊บ
บางนี้ให้โหแท้
โอเคครับผมโชคดีครับ
ว่างๆหาหาหาร้านปล้นกัน
เจอกันครับ
<laughs> ติดใจเหรอครับ
เจอกันนะครับ
ติดใจเหรอครับ
อ่ะ
ติดใจเหรอครับ
เอ้ยมันต้องแก้มือเลยดิ
อืมใช่ <laughs> มันต้องแก้มือสิครับ
คนที่ขับจักรยานชื่ออะไรอะครับ
เป็นโจร เป็นโจรอะไรปล้นไม่สำเร็จ
ชื่อโซดาฮะ
คนนี้เหรอ
ชื่ออะไรนะครับ
ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินครับ ชื่ออะไรนะ
โซดาฮะ
โหชื่อซ่าจังเลยนะ
ซาดี
ผมชื่อแสงโสมนะครับ
ผมชื่อหงทองนะครับ
โอ้โห
ผมชื่อหงทองนะครับ แล้วเจอกันนะครับทุกคน
เจอกันครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เอาคือ
อยากได้ลูกคันข้างๆนี่ว่ะ สวยว่ะ
ร้อยหนึ่งอะ
แล้วอยากได้คนที่ขับจักรยานคนเมื่อกี้ด้วยอ่ะ
อ่ะ มึงไปเล็งลูกสาวมาเฟีย
<laughs> จริงไหมเนี่ย
ระวังโดน
จริง จริงเหรอ
ระวังโดนปืนล่อกลับบ้านนะ
จริงเหรอลูกสาวมาเฟียเลยเหรอ เฮ้ยแล้วแล้ว
เอา พี่เป็นพี่ไอหัวขาวที่ผมคุยเมื่อกี้
อ๋อ แล้วที่นี่นี่คือผมอยากรู้ว่า มีแก๊งไหมวะ มีแก๊งไหมวะ
ยังยังไม่มีเลย
อ๋อ ดีดีดี
กูแก๊งบังไหม
แก๊งบังเหรอ
อ่าตัวดำๆเมื่อกี้
แล้วเขาเขาต้อนรับคนไหม
ได้ได้พาไปเข้าอะ
เออพาไปดิพาไปดิ ตอนนี้ได้เพื่อนใหม่
มีตำรวจไปรู้ว่า
เฮ้ยแล้วรถเราที่จอดอยู่ตรงนี้มันจะหายไหมวะ
หายถ้าออกเข้าใหม่ก็หายแล้วก็ไปเบิกตลาดซะละ
อ๋อ นั่งรถกับเพื่อนนี่ ตอนนี้ก็กี่ชั่วโมงแล้ววะไอ้เหี้ย <laughs> กูได้เพื่อนใหม่แล้วนะ เฮ้ยทำไมรถเพื่อนน้ำมันไม่ลดเลยวะ
นะ
ทำไมน้ำมันไม่ลดเลยวะ
รถ
รถอะน้ำมันเหลือเยอะไหม
ผมเพิ่งเติมมา
อ๋อ เหมือนรถมันบั๊กวะ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
นี่คือครับ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ อ้าว ไปเพื่อนหายไปไหนแล้ว แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
หาเว้น
ทำไมเข้าไม่ได้วะ
พอหน้าประตู เห็นไหมมันจะขึ้นอะไรใช่ไหมกด enter ไปเลย
เหี้ย กูไม่มีตังค์สักบาทกูมาเล่นคาสิโน วิ่งก็โคตรช้า เจ็บขาเลยนะ โอ้ยเหี้ยตู้ปั่นสล็อตเหรอเพื่อนโอ้ยสล็อตเจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วยว่ะ อ้าวเพื่อนกูหายว่ะ เพื่อน แม่งเดี๋ยวไม่รอกูเลย
นี่ไงขอข้าวบุหรี่ของเด็ก
ผมวะ
A nine. There's a nine. Four.
ตอนนี้เราต้องได้เจ๊
There's a nineteen.
อืม ครับ
A nineteen.
แต่ที่ไม่ใช่ยี่สิบ
<laughs>
ใช่ไหมยี่สิบยี่สิบเอ็ดอย่าเอามา
ใช่
ไปไกลๆ เออสิบสี่แล้วเอาฝรั่งมาอีกตัวนึง
อ่า เฮ้ย
สิบสามเกินแล้ว
It's a bust.
เออได้แล้ว
เออ ได้แล้วมามาเอาเอาติ๊บไป อ่ะ
ตอนนี้เราต้องมาจบนะ
มา
เราจะเข้าแก๊งนะ <coughs> แก๊งหรือเปล่าวะ
มีทุนน้อยเล่นตามน้อย
เนี่ยคนส้มเนี่ยคือบังอะไรสักอย่างนะครับ
เมื่อกี้ได้มาหมื่นหกป๋า
มาวางวางเจ๊ เขาบอกแล้วครบสองแสนนะลูก
อันนั้นชิปหรือคอนโดละ ป๋าว่าคอนโดเหรอ
เจ็ดหมื่นตอนนี้ได้เจ็ดหมื่น